บัดนี้ นะก้าวถึงท่านนารทมหาพรหมคือองค์พระสัมมาพุทธโคดมเจ้า จึงได้เอาต้นเขาแปลงกายเป็นนางบวชเหาะลงมาจากฟากฟ้า นาภากว้างพานครนะพร้อมทั้งทองเงินด้วยนำมาได้หาบเดิงองค์ราชาตกตะลึงแม่นไผน้อ เก่งแท้มาเหาะได้ว่าจังใด นาราธาจึงบอกกล่าวราชาย้อนว่าเอาได้ทำผลทานศีลสี่ประการดอกเด้อทาน อันหนึ่งนั้นรักษาความสัตย์ สองบ่ได้ตัดทำลายเข็นขากันเดิมนะข้อสามนั้นเด้อให้รักษาไว้บ่นอกใจบ่เกี่ยวของกามคุณโลภเลี้ยวยาเสียวขึ้นเดือดอกลวงของนะข้อที่สี่เด้อต้องประพฤติชอบกันในทำเองทั้งกายวาจาได้พำเพียรเสมอพร้อมแล้วก็เหินบินบนบุญเด้อทานมหาบพิตรคุณสมภารอังคติราไทยก็คือดามเป็นดังการหากพระองค์ท่านนั้น บ่ผิดเหตุดอกของธรรมพระองค์ เอ้ยบุญกาสีน้ำหนุนเกลือสู้ทรงไปสู่เมืองสวรรค์ฟ้า หากว่ามีสัทธากาในธรรมอันล้ำค่าคุณธรรมสี่ขอพระองค์เจ้า รักษาไว้ จงเชื่อเอา พระองค์เอ้ยจงจำนะ ไว้ พระองค์เอ้ยเน เดิม
หลังจากนั้นองค์ราชาก็ได้ตรัสถามว่าเหตุใดท่านจึงมีฤทธิ์ลอยอยู่ในอากาศได้เช่นนี้ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก จากนั้นนารถมหาพรหมก็ได้ตอบไปว่าด้วยบำเพ็ญคุณธรรมสี่ประการในชาติก่อนคือสัจจะธรรมะธรรมะและจาคะจึงมีฤทธิ์เดชไปไหนมาไหนตามใจปรารถนา ด้วยผลบุญมีด้วยหรือถ้ามีจริงอย่างที่ท่านว่าได้โปรดอธิบายข้าพเจ้าฟังด้วยเถิดองค์พระราชาได้ตรัสถามนารถมหาพรหมจึงอธิบายว่าผลบุญนั้นมีจริงบาปบุญนั้นมีจริงเทวดานั้นมีจริงบิดามารดามีปรโลกมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนั้นแต่เราผู้งมงายหารู้ได้หรือไม่พระราชาจึงได้ตรัสต่อไปว่าถ้าปรโลกมีจริงขอยืมเงิน ข้าพเจ้าสักขอยืมเงินสัก500เถิดข้าพเจ้าจะใช้ให้ท่านในโลกหน้า พระนารถะตอบว่าท่านเป็นผู้ประพฤติธรรมมากกว่า500เราให้ท่านยืมไม่ได้ เรา รู้ว่าผู้อยู่ในศีลในธรรมผู้ประพฤติธรรมดีเมื่อเสร็จจากตุนั้นแล้วก็ย่อมนำเงินมาใช้คืนให้เองแต่อย่างท่านนี่ตายไปแล้วจะต้องไปเกิดในนรกใครเล่าจะตามไปทวงทรัพย์คืนจากท่านได้ ราชาไม่อาจตอบได้จึงนิ่งอยู่นารถมหาพรหมได้ทูลต่อไปว่าหากพระองค์ยังมีทิฏฐิอยู่เมื่อสิ้นพระชนก็ต้องตกไปสู่นรกทุกขเวทนาสาหัสในโลกหน้า พระองค์จะต้องชดใช้ผลบาปที่ก่อไว้ในชาตินี้นารถะได้โอกาสพรรณนาความทุกข์ทรมานในนรกให้พระราชาเกิดความสะพรึงกลัวเกิดความสยดสยองต่อบาปพระราชาได้ฟังคำพรรณนาก็สลดยิ่งพระทัยรู้ว่าพระองค์ได้กำดำเนินทางผิดจึงตรัสว่าได้โปรดเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าด้วยเถิดบัดนี้ข้าพเจ้าเกิดความกลัวในภัยนรกขอท่านจงเป็นแสงสว่างส่องทางให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดโปรดสอนธรรมะให้ข้าพเจ้าผู้ใดหลงไปในทางผิดขอจงบอกหนทางที่ถูกต้องแก่ข้าพเจ้านารถมหาพรหมจึงได้โอกาสตอบได้โอกาสตรัสสอนธรรมะแก่พระราชาอังคติราชทรงสอนให้เป็นพระราช ให้ตั้งมั่นในทานศีลอันเป็นหนทางไปสู่เทวโลกแล้วจึงแสดงธรรมเปียกเปรยร่างกายกับรถเพื่อให้พระราชาทรงเห็นว่ารถที่ประกอบด้วยชิ้นอันส่วนดีอันถูกต้องแล่นไปในทางที่ใดก็ราบรื่นมีสติเป็นประดุจ ปตักมีความเพียรเป็นบังเทียนมีปัญญาเป็นห้ามล้อเป็นห่วงล้อรถอันประกอบด้วยชิ้นส่วนอันดีนั้นก็จะแล่นไปในทางที่ถูกต้องโดยปราศจากภัยอันตรายต่างๆพระราชาอังคติราชทรงละมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดละหนทางบาป นารถมหาพรหมจึงฉวยโอกาสว่าขอพระองค์จงละบาปมิตรคบแต่กัลยาณมิตรอันดีอย่าได้ทรงประมาทเลยก็มีนักการะครั้งนั้น